และตอนนี้ผมได้ทำการยกเอ็กเป็ดมาไว้ที่โรงเรียนวัดจันทารามจังหวัดปทุมธานีครับผมทุกคน ในร้านเอ็กเป็ดของเราจะมีเครื่องเขียนสีกล่องดินสอขนมกรุบกรอบน้ำหวานที่ดีต่อสุขภาพเด็กๆนมผ้าเช็ดหน้าและอื่นๆอีกมากมายก่ายกองเข้ามาช็อปกันได้เลยเด็กๆทั้งหลายตอนนี้ร้านเปิดแล้วครับทุกคนมีทุกอย่างขาดอย่างเดียวขาดลูกค้าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝากแนนเช็คร้านหน่อย
ได้
ดูแลความเรียบร้อยของร้านไปแล้วเดี๋ยวฟ้ากับเบสเนี่ยมากับพี่เดี๋ยวเราจะไปบอกลูกค้ากันว่าเฮ้ยเรามีร้านตรงนี้นะ
เชิญชวน
ถูกต้องไปแบบโปรโมทหน่อยโอเคฝากบีมแนนฝากร้านเลยนะโอเค
ได้เลยมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาบอกก่อนว่าร้านของเราเนี่ยมีอะไรบ้างคือร้านของเราเนี่ยจะไม่สามารถใช้เงิน
ใช่
เนี่ยซื้อเราไม่ได้เราจะให้น้องๆนะคะทุกคนเอาขยะมาได้เป็นของในร้านทั้งหมด
แต่ก่อนที่จะเรียกลูกค้ากันเราต้องเข้าใจกฎของร้านเราก่อนเข้าใจใช่ไหมว่าร้านเราไม่รับเงินสด
ไม่รับเงินสดเลย
ถูกต้องร้านเรารับขยะเท่านั้นขยะหนึ่งชิ้นซื้อของในร้านเราได้2อย่าง
สามารถ อย่าง
ขยะอะไรก็ได้ใบไม้ก็ถือว่าเป็นขยะอินทรีย์
ครับผม
เขาสามารถทำปุ๋ยต่อได้เข้าใจใช่ไหม
ได้ครับเข้าใจครับ
แล้วถ้าเกิดน้องเขากำมา
เรามี limit แล้วกันเอามาเป็นกำได้ยิ่งเอาเป็นกำยิ่งดีถือว่าเก็บขยะมา
มาเยอะ
แต่ว่าของที่ได้เราจะ limit แค่4อย่าง
โอเค
อ๋อโอเคได้
เพราะว่าเผื่อคนอื่นด้วย
ถูกต้องเราต้องเผื่อคนอื่นโอเคเข้าใจนะโอ
โอเคครับ
เข้าใจครับ
เคเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเรียกกัน
นี่เราก็จะมีถังขยะแยกไว้อันนี้ก็จะเป็นแบบขยะทั่วไปเห็นไหมก็จะมีเขียนอยู่ว่าอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีขยะรีไซเคิลสีเหลือง
ขยะเปียก
ขยะเปียกสีเขียวขยะอันตรายสีแดงพอน้องเข้ามาปุ๊บอะ เล่นเป็นน้องอนุบาลหน่อย5 4 3 2 1มาเร็วอะไรคะเอาขยะมากี่ชิ้นไหนดูเอาไปค่ะทิ้ง
แยกยังไงคะยังไม่เป็นเลยค่ะ
อันนี้อะไรคะ
กระดาษทิชชู่ค่ะ
กระดาษทิชชู่กับอะไรคะ
ขี้มูกค่ะ
รีไซเคิลไม่ได้ค่ะ โอ้ขี้มูกน่าจะขยะอันตรายค่ะใส่ไปโอเค เลือกได้เลยค่ะ2 ชิ้น2 ชิ้นเองเหรอคะน้อยจังอะคะหลายคนค่ะอย่าโลภนะคะ
โดนเรียนปะ หน้าไปโดนอะไรมา
แล้วลิปสติกอะ
โดนลิปสติกเหรอนี่เห็นร้านนี้ไหมพี่เปิดร้านเอ็กเป็ดคู่แข่งเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ฟรีนะต้องมีของมาแลกขยะหนึ่งชิ้นแลกของได้2อย่าง
สมมติว่านี่เราเจอขยะใช่ป่ะมาละหนึ่งชิ้นเอาไปแลกกับพี่เป็ดได้ละสองอย่าง
ได้ขนม2อย่างเอาไหมอย่าลืมไปบอกเพื่อนให้พี่เลยบอกเพื่อนเลยว่าเฮ้ยมีร้านมาเปิดตรงนี้ขยะหนึ่งชิ้นแลกของแลกขนมได้2ห่อเอาชอบกินอะไร
ไปบอกเพื่อนไปบอกเพื่อน
ได้หมดแล้ว
ได้หมดเลยมีขนมเยอะไปเรียกเพื่อนให้พี่หน่อย
นี่ฝั่งนี้จะเป็นขนมฝั่งนี้ก็จะมีพวกแบบเวเฟอร์แล้วก็นี่ดูเผื่อน้องแบบอยากกินน้ำ
แล้วเย็นไหม
นี่
เย็นไหม
เย็นนิดหน่อยแล้วก็นี่ฝั่งนี้นะคะนี่ก็จะเป็นแบบผ้าเช็ดหน้า
พี่แนนรองเท้าหลุดเชือกรองเท้าหลุดอ่ะ
ยางมัดผม ครูไม่สอนหรอคะให้
ไม่ครูไม่สอนค่ะ
มัดไปเร็วๆแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การเรียนนี่คือแบบดีมากนะไม่ใช่ไก่กานะวินมาดู
ดูยางลบดิ ยางลบที่ใช้ไม่ได้จริง
ใช้ได้ ใช้ได้เนี่ย
ใช้ได้แต่ว่าไม่สะอาดนี่ต้องอันนี้สะอาด
ใช่อันนี้ลบสะอาด
อันนี้สะอาด อันนี้ลบเอาคอนเทนต์อันนี้ลบเอาของจริง
เดี๋ยวมีขนมตรงนี้นะ ไปเอาได้ไปเอาได้ขยะหนึ่งชิ้นแลกขนมได้สองอย่างมาโปรโมทนิดนึงได้ไหมครับครูครับคนนี้ว่าผมมาตั้งร้านเอ็กเป็ด ขยะหนึ่งชิ้นแลกของได้สองอย่างมีทั้งขนมดินสอมีหมดเลยครับ เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวเรียนก่อนเรียนเสร็จแล้วค่อยมาเอานะโอเคแต่ตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวไม่งั้นครูดุนะ เข้าใจไหมที่เปิดร้านเอ็กเป็ดนะขยะหนึ่งชิ้นแลกของได้สองอย่าง
โอ้
มี น้ำขนมนมเนยปากกาดินสอมีหมด
ลูกค้ามาแล้วค่ะ
มาได้เลยครับ
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ มาตรงนี้ก่อน
ไหนมีขยะอะไรบ้างครับ
ไหนดูโอ้
โอ้อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้กระเบื้องที่บ้านมาเนี่ยพ่อรู้
อันนี้เป็นถุงพลาสติกนะมันต้องใส่ถังสีฟ้าเก่งมากครับกระเบื้องล่ะ
ขยะทั่วไป
ขยะทั่วไปโอเคสองชิ้นของเรามีนะครับ
รอก่อนนะหนุ่ม
ถุงขนมเนาะถุงขนมต้องใส่ขยะนี่นะขยะทั่วไปถุงพลาสติกเนาะ แล้วก็มีกระดาษ โอเค
นี่มีอีกน้องมีอีก
มีอะไรอีกโอ้เต็มเลยคนละสี่ชิ้นคนละสี่ชิ้นเก่งมากครับไปเลือกเลยเลือกเลย
โอเคไปเลือกเลยไหน
ลูกค้า VIP ครับทุกคนเลือกเลยเลือกเลย
คนละกี่ชิ้นนะ
รุ่นใหญ่แน่นๆดูแลหน่อย
อันนี้หนึ่งแล้ว
กี่อย่างกี่อย่างกี่อย่างแล้วกี่อย่างแล้วครับอ๋อมานี่มานี่เลย
อีกสามอย่าง ไหนดูครบยัง
ทำไมเอาแต่เนี่ย
ไปคิดเงินตรงนู้นนะ
พอได้ของเล่นเหรออร่อยอ๋อโอเคโอเคโอเคสี่อย่างกินแล้วอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับโอเคครับ
อะไรอีกไหมอีกหนึ่งอย่าง
ไปเลย
ไม้บรรทัดโอเค
โอ้เอากล่องดินสอรถด้วยคนตาถึงนะเราไอ้หนุ่มชอบไหม ลูกค้ากลุ่มนี้ไม่คุยกับเราเลยขอบคุณครับน้องคนนี้เอานี่ครับมีขนมแล้วก็ไม้บรรทัดแล้วก็เป็นกระเป๋าใส่ดินสอเนาะโอเคขอบคุณครับอาจจะแบบดูแลยากนิดนึงครับทุกคนน้องยังเด็กอยู่เด็กอนุบาลหนึ่งไหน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 ถุงพลาสติกใช่ไหมอันนี้เลยครับถุงพลาสติก โอ้ เก่งมากอันนี้เป็นขยะอะไรครับขยะอันนี้ขยะทั่วไปเนาะเป็นเพราะเป็นถุงขนมเนาะครับเก่งมากไปเลย เลือกของได้สองอย่างไหนไหนเราอันนี้ขยะอะไร
นะครับเลือกได้สองอย่าง
ถูกต้องอันนี้เป็นเศษกระดาษเป็นรีไซเคิลอันนี้เป็นพลาสติกเนาะครับพลาสติกใส่ในอันนี้ทั่วไปโอเคสี่ชิ้นครับเลือกได้เลยครับเรามีอะไรมีหลอดเนาะที่เป็นพลาสติกเนาะต้องทิ้งก็เป็นขยะทั่วไปเนาะ
เลือกได้เลยนะ อะไรก็ได้แล้วก็ขนมก็ได้ค่ะ รวมกันเป็น4อย่างเนาะ
อันนี้บอกก่อนนะครับทุกคนคือน้องเรียนทุกคนจะสามารถเข้าร้านเราได้แต่ว่าค่อยๆเข้าทีละคิวครับเริ่มจากเด็กก่อนอนุบาล1ไปเรื่อยๆจนถึงป .6
เดี๋ยวเราไปตรงจุดแยกขยะก่อนนะครับ
ไหนมีขยะอะไรบ้างอันนี้เป็นใบไม้เนาะใบไม้เราต้องใส่สีเขียวนะมีถุงพลาสติกถุงพลาสติกจะใส่ในนี้โอเคเชิญเลยครับสองอย่างนะแล้วอันนี้อะไรเป็นขวดพลาสติกเนาะขวดพลาสติกนี่คือเราสามารถไปรีไซเคิลได้นะครับเป็นขยะรีไซเคิลนะเชิญเลยครับอะไรครับเหรียญนี่เหรอนี่เหรียญอะไรอ่ะโอเคเป็นโลหะนะครับทุกคนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมีเผื่อของเก็บไว้นี้เชิญเลยครับหยิบได้เลยครับเชิญเลยครับหยิบได้เลยครับ
อันนี้เป็นรูปรถนะเอาปะ โอเคครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้อยู่กับแม่บ้านพี่สาวสองคนโรงเรียนนี้มีแม่บ้านแค่สองคนใช่ไหมครับคือพี่สาวเป็นคนที่คอยทำอาหารให้น้องๆกิน อร่อยไหมครับ
อร่อยสิคะ
ทำนานยังครับพี่
นานแล้ว
นานแค่ไหนครับ โอ้โห5 ปีโอเคพอดีว่าวันนี้ผมมาให้ขนมน้องๆผมก็อยากให้พวกพี่ๆบ้างก็เดี๋ยวเราเล่นเกมง่ายๆก่อนเดี๋ยวปล่อยยิงฉุบกันถ้าเกิดชนะผมจะให้พี่1,000แต่ถ้าแพ้ผมให้พี่500เล่นกัน2คนเลยแต่เล่นทีละคนเป่ายิงฉุบ อู้ มาผมก็ให้พี่นี่ครับ1,000 บาท ดีครับขอบคุณครับ โอ้เหลือพี่อยู่คนนึงแล้วพี่เขาผ่านไปแล้วเหลือพี่สาวแล้ว
เชียร์เรามั่งสิ
เชียร์แล้วมั้ง เอาเดี๋ยวผมออกกันไกล พี่ออกอะไร ออกพี่เชื่อผมเหรอ
เชื่อ
โอเค เป่ายิงชุบยิงชุบชุบโอ้แม่ครัวที่นี่ไม่เหลี่ยมเลยเราพูดอะไรพูดนั้นเลยนี่ครับขอบคุณครับสู้ๆนะครับพี่ทำอาหารให้น้องๆกินเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
แปลกๆนะปกติแบบเราบอกค้อนเขาต้องคิดว่าเราโกหกไม่ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมมันดูง่ายจัง
เมื่อกี้ให้น้องน้องบอกว่าหนูไม่เอาค่ะฟาร์มผูหัดรู้เรื่องเหมือนน้องบ้าง
เอ้า ผิดเฉยไปเลยไปเลยเลือกเลยเข้าเลยเย้
อันนี้ทิ้งฝั่งนู้นเลยค่ะ
รอก่อนสิเราอะ
เด็กอนุบาลนะ
ไม่อะไรนะ
เด็กอนุบาล
เด็กอนุบาลเหมือนกันนะ เด็กของตัวใหญ่จังอะรอคิวก่อนเด็กอนุบาลอยู่ และตอนนี้นะครับเอฟเป็ดของเราก็ทำการขายของให้น้องๆอนุบาลครบแล้วเชิญนะครับแต่ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อย
อ่ะเข้ามาลูก
โอ้นี่ด้วย
โอเค
ยิ้มแล้ว
หนึ่งสองสาม เย้
จบไปแล้วสำหรับน้องอนุบาลเรามาเช็คร้านก่อนตอนนี้น้องอนุบาลผ่านไปแล้วครับ
ต้องเติมของไหม
ดูเช็คก่อนว่าต้องเติมไหมก็ไม่ค่อยเยอะมากนะ
อุ้ยก็ยังเยอะอยู่นะ
คือน้องๆอนุบาลเนี่ยเขาไม่ค่อยเลือกขนมเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ว่าน้องๆเนี่ยส่วนใหญ่ชอบอันนี้พวกนี้ครับทุกคน
ขนมกระเป๋าเอ้ยกระเป๋า
ขนม ผู้ชายเนี่ยชอบนี่
กล่องดินสอ
กล่องดินสอที่เป็นรถเครื่องบินผู้หญิงก็ชอบส่วนใหญ่อย่างนี้ครับขนมไม่ค่อยน้องแนนเนาะ
ไม่ค่อยนี่ขนมน้องชอบแคมปัสเพราะว่าได้ลุ้น
ใช่นี่ขนมที่เด็กๆชอบครับทุกคนแคมปัสเพราะมีดาบพิฆาตอสูรน้องรู้ทุกตัวเลย
เหรอ
แบบเนซึโกะเคีย
เออ ใช่
อะไรไม่รู้เยอะแยะน้องรู้มากรู้มากกว่าเราอีกนะครับ
ตัว แต่ถามว่าพี่คนนี้ใครไม่รู้จัก
เด็กอนุบาลผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมสต็อกสำหรับเด็กประถมต่อ
ค่ะ อุ้ยมาแล้วนุ่น
เดี๋ยวน้องประถมมาแล้วครับทุกคนก็อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมร้านกันมา ตอนนี้ถึงคิวของน้องประถมแล้วครับแต่ว่าเพื่อเป็นความระเบียบเรียบร้อยให้มันง่ายต่อการคุมอะไรเงี้ยไม่ให้มันวุ่นวายเราเลยจะให้แบบมี ฟ้าแนนเบฟเนี่ยคอยคุมครับปล่อยมาทีเป็นแถวแถวละ5คนมาแล้วครับโอ้ทำไมขยะเยอะจังทิ้งก่อนทิ้งก่อนลูกทิ้งก่อนทิ้งอันนี้ทิ้งอันนี้เป็นขยะรีไซเคิลเนาะถุงพลาสติกโอ้โหเยอะเหลือเกินบิมเอาถังมาลองหน่อย
พี่บีมหนังไม่พอ
ทิ้งเลยครับเชิญทิ้งเลยครับเลือกได้เลยครับ
ขวดพลาสติกทิ้งสีเหลืองเลยครับ
โอ้เอาขนมเลยเหรอ นี่ก็มีนะนี่ น้องหมี เรามีน้องหมีด้วย เอาไหม หรือว่าอยากได้น้องลิง หรือ หงก็มีหมีอันนี้ก็น่ารัก
เอาจะเอาอะไรดีเนี่ย
นี่มีนี่ น้องกระต่าย
และนี่ก็คือการงัดข้อนะครับผมเพื่อที่จะไปเจอกับน้องแนนตัวตึงของเรานะครับถ้าเกิดใครชนะเนี่ยพี่บอกเลยว่าจะได้ไปชิงแชมป์กับแนนแล้วมีของรางวัลให้ใหญ่มากไม่ผิดหวังแน่นอน3 2 1ไปครับ
แล้ว มา
โอเคครับ
ไอ้หนุ่มพี่แก้แค้นให้เอง
โอ้โหเฮ้ย หนึ่งดูเงียบๆนะแต่แบบแรงนี่มานะ
ถ้าแพ้พี่แนนจะร้องหรือเปล่าพูดก่อน ห้ามร้องนะ โอเคไหม
3 2 1ไปครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แดง
พี่ขออีกทีแล้วกัน
เฮ้ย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 ไอ้แดงไม่ยอมนะครับอีกทีนะครับ3 2 1ไป
โหหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิม
มึงเมื่อกี้ไปไวกว่ารอบแรกอีก
เฮ้ย นี่
เอ้ เป็นเงินรางวัล 500 บาท
ยิ้มเลยยิ้มเลย ยิ้มแป้นเล
นี
ย
่
ปากกาทำงี้ได้นี่ นี่
นาน
เฮ้ย
นาน
มายากล
นานโอเคครับ
นี่ดู
เป็นไงเป็นไงมันนิ่มลงเห็นเปล่าเห็นเปล่า
นี่ดู
ปากกาอ่อนนะปากกาอ่อนนะ ปากกาอะไรวะ
ขอแบบสดๆถ้ามันยังมีไส้กรอกไส้ชีไส้อั่วยังถึงไส้ถั่วมาได้ก็ดีไส้ไหนอะไส้ทารักใส่พงใส่ผักหนักคนสวยอะอาหมวยไม่ชอบกิน
มีให้อีกป่ะ มีป่ะ
กินอาหมวยอะมันหมดอาจารย์ต้องปี ตึงว่ะ พรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแฟนปีนะคนสวยอะไส้ไหนอะไส้ทารักอะ
เฮ้ย เฟี้ยวอยากได้อะไรอยากได้อะไรจำหน่อยเดี๋ยวให้รางวัลพิเศษเต้นเก่งเต้นเก่งยืนไหนได้
พี่เป็นไม่ทำหน้าที่เลย
แน่
เรียกกูอีกแล้ว
อย่านะ
อันนี้เรามาเติมครับทุกคนนี่ เราเอาพวกแบบกล่องดินสออะไรมาเติมเพราะว่าน้องๆชอบเรามีหลักสต็อกหลังร้านอีกไม่ได้มีแค่นี้หนุ่มๆเอาเลยเอาแค่นี้เหรอ
ขนมด้วยนะ
ได้คนละสี่ชิ้น
นู่นมีน้ำด้วยนะมีน้ำด้วยนะ
มีน้ำด้วยมีน้ำด้วย
โออิชิเดี๋ยวชิมให้ดูอุ้ยแก๊งนี้เน้นของเน้นน้ำ
อากาศร้อน
อากาศร้อนนี่เยลลี่อร่อยนะที่เป็นถ้วยๆนะ
พี่แหลมให้อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะ เอานี่ไหมเพื่อสุขภาพเยลลี่เยลลี่
เอาน้ำนี่น้ำ
มีน้ำด้วยนะนี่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 
พี่เป็ดอะกดดันเด็ก พี่เป็ดนั่นแหละเป็นคนกดดันเด็กไม่ใช่หนู
ยิ้มอย่าเลยเจ้าใจ
ทำไมทุกคนถึงไม่กินแบบจริงตูมตามเนี้ยเอ้ยหรือว่าน้องแบบนี่อร่อยนะขนมข้าวโพด จริงอร่อยกินบ่อยแล้วครับน้องบอก ก็จริง น้องก็มีเหตุผลของน้อง
ให้ว่องให้ว่องไป
เก่งไว้หน่อยเก่งไว้หน่อย
ไปเลย
ไว้หน่อยเร็วใจเย็นเดี๋ยวเอง
อันนี้คือรถบังคับ และนี่คือเงิน100 บาทเลือกอันไหน รถแมวแล้วครับ อันนี้คือให้รางวัลสำหรับคนที่เมื่อกี้มาเต้นให้กับพี่อันนี้คือรถกับเงิน100 บาท
500ออฟ
เลือกอะไร
100
เลือกอะไร
เงิน500นะเงิน
ร้อยครับเลือก100หนึ่งเหรอ แลมโบกินี่กับเงิน100 บาทเอาอะไรตุ๊กตาแมวยักษ์ใหญ่กับเงิน100 บาทเลือกอะไร เอาตุ๊กตาเหรออ่ะแป๊บนึง แล้วถ้า200 บาทกับตุ๊กตาเลือกอะไร
ตุ๊กตา
แล้วแต่เลือกอะไรเลือก200 บาทโอเค
เอาเงิน เอาตุ๊กตา
เอาไหน
เอาตุ๊กตา
แล้วน้องคนนี้เอาอะไร
เอาเงินค่ะ
โอเคเอาไป100 บาท อ่ะแล้วตุ๊กตา ใครยกมือไวก่อนได้ตอบก่อนโอเคนะคำถามคือ7คูณ5ได้เท่าไหร่
โอ๊ย
5 4
จะไม่ได้
โอเค โอเคใครต่อใครต่อไหมเอาเปลี่ยนคำถามดีกว่า12บวก5ได้เท่าไหร่
2 บวก 5ให้แบบ7
ถูกต้องเอาไปเลยน้องชาย และแอคเฉยแอคทำไม
ข้างในมีรถขายด้วยเหรอ
ไม่มีครับพี่เป็ดให้ครับ
อ๋อพี่เป็ดให้อ๋อโอเคครับผมไป
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม ฝากติดตามน้องหรือน้องต้องติดตามกูหรือกูต้องติดตามน้องเขาหรือน้องฝาก ติดตามน้องหรือน้องต้องติดตามกูหรือกูต้องติดตามน้องเขาหรือน้องฝากช่องเราไปติดตามเขาหรือว่าน้องกำลังฝากให้ทุกคนแปลกๆนะ
แจกเด็กๆไปเยอะแล้วครับเดี๋ยวไปแจกครูบ้างดีกว่าผมมีของอยู่2ชิ้นเดี๋ยวผมให้ครูปล่อยฉุบกันใครชนะได้เลือกก่อน
เป่ายิงฉุบ
โอเค เลือกก่อนเลยครับเอากล่องไหนกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ผมเขย่าให้ดูก่อน
เอากล่องเล็กครับ
เอากล่องเล็กโอเควันนี้ได้กล่องใหญ่เปิดได้เลยครับ
ไปเลย
เปิดได้เลยครับ
ไปเลย
เปิดได้เลยครับ ในนี้มีอะไรครับ ในนี้มีอะไรอยู่ ครับแล้วดูกล่องใหญ่
สวยแน่เลยกูดวงสวยแน่
ทำไมแช่งครูงั้นน่ะ โอ้ยได้อะไรได้อะไร
ไม่ได้ของดี
หม้อหุงข้าว หมดแล้วครับทุกคนชั่วโมงกว่าๆในการแจกน้องๆตั้งแต่อนุบาลถึงประถม
เป็ด เราล้มละลาย เราล้มละลาย
แต่เราได้ขยะมาเยอะแต่ว่าขยะส่วนใหญ่ได้เป็นผู้ที่ครับทุกคนขวดกับพลาสติกเยอะแล้วก็เศษใบไม้ขยะอันตรายไม่มีครับทุกคนเอาดู หมดแล้วเบฟ
เย้ กำไรไหม
กำไร
ซื้อความสุขให้เด็กๆ
ถือว่าสุขให้น้องๆถือว่ากำไรเอาอะไร
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
ได้
ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
หนึ่งยิ้มหนึ่งสองสามยิ้มเย้ ไปดูในกล้องเอา
3 2 1
ยิ้มเย้ เราแจกของให้น้องๆหมดแล้วครับทุกคนในร้านเดี๋ยวต่อไปเราแจกให้โรงเรียนกันมั่งอันนี้เป็นพวก
ครับ
ปากกาดินสอนะครับอุปกรณ์การเรียนต่างให้น้องๆ
ครับผม
อันนี้ก็เนี่ยมีเยอะเลยครับปากกาดินสอมีหมดแล้วก็อันนี้เป็น ค่าซื้อแบบบำรุงโรงเรียนให้น้องๆนะครับผมขอบคุณมากครับผอ.ครับ
อยากให้พี่เป็ดมาสอน
เดี๋ยวผอ.จะเอาเงินที่ได้รับการบริจาคจ้างพี่เป็ดมาสอนพวกเราแล้วกัน
พี่เป็ดต้องมาสอนทุกวัน
อะไรนะ
พี่เป็ดต้องมาสอนทุกวัน
โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะ